สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ คือกูถามมึงหน่อยสิ ไอ้หน้ากระลอยแตก สิ่งที่มึงเอานำเสนอให้ เอฟ ซี โง่ๆของมึงฟังเนี่ย ถามจริงเหอะ พวกมึงนี่มันแต่งกันเกินไปปะ แต่งเพื่อทำคอนเทนต์ แต่สมองของมึงเนี่ย เคยคิดถึงไหม ว่าสิ่งที่มึงแต่งลงไปเนี่ย มันทำร้ายคนอีกมากมาย หรือว่ามึงไม่คิด กูได้เงิน กูได้คอนเทนต์ กูมีกิน พอกับพี่สาวมึงอะ อีปากดำไง อีสางเน่าไง อีนี่ก็สุดชั่ว เอาตรงๆนะคะ เอฟ ซี ด่าพี่เขย แซะพี่เขยไม่เลิก ทั้งๆที่มึงน่ะรู้อยู่แก่ใจทุกอย่างว่าอะไรมันเกิดขึ้น ใส่ร้ายป้ายสี จะจับแพะ เอาซีดีมาเล่น กูงงใจอะพวกมึงอะ ทำไมพวกมึงมันดิ้นกันได้ขนาดนี้ กูถามหน่อยสิ มึงจะดิ้นกันหาพระแสงของเงาอะไร มึงดิ้นมามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เอาตรงๆ ยังไงมึงก็ต้องแพ้อยู่ดีแหละ กูจะบอกให้ แต่คนที่น่าสงสัยคือใคร ฮะอีปากดำ มึงดูน้องชายมึงสิ กูเห็นหลุดแล้วหลุดอีก กูถามหน่อยนะ ตรงที่มึงบอกว่าฮอมาฮอมานะ มึงโทรศัพท์คุยกับใคร ตัวตุ่นใช่ไหม บงการชีวิตมึงมาเนี่ย เขาชี้ให้มึงทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำ พวกมึงน่ะ รู้เห็นเป็นใจกันทั้งหมด รวมตัวตุ่นด้วย พยายามที่จะโยนความผิดให้ลุงพลป้าแตน เห็นแก่ตัวเกินไปไหมพวกมึงอะ ทำผิด มึงทำร้ายหลานมึงกี่ครั้งแล้วไอ้หน้ากระลอยแตก ลุงพลน่ะเขาเป็นคนรักเด็ก แต่มึงอะเป็นคนที่เกลียดเด็ก ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะ เอฟ ซี มันเคยบีบคอน้องผลไม้ด้วย มันทะเลาะกันเรื่องอะไร เรื่องตัวด้วง การเลี้ยงด้วง ทะเลาะกันงอมแงม ขนาดหลานน่ะ มาหายาย ยายหกร้อย มันยังตะคอกหลานให้หนีออกไปเลย คิดดูความระยำของมันน่ะ ก็ลองลองเปรียบกับลุงสิคะ เอฟ ซี ลุงมีแต่ทนุถนอมเด็กน้อย แต่ไอ้หน้ากระหลอยแตก เกลียดเด็กนะคะ เกลียดหลานมันด้วยซ้ำ หลานมันเดินเข้ามา เพื่อจะมาเล่น มันยังไล่หลานมันออกจากบ้านเลย ตอนที่หลานมันอะทำหนูตาย นะ มันก็ยังบีบคอเลยไอ้หน้ากระหล่อยแตก คนก็เห็นกันตั้งเยอะแยะ แล้วกูถามหน่อยสิ ที่ป้าออกมาพูดอ่ะ มึงบอกว่าหนูอ่ะตายอยู่ข้างล่าง นะ น้องผลไม้ตายอยู่ข้างล่าง มึงรู้ได้ยังไงอันนิทานนะคะนิทานมึงรู้ได้ไง ว่าน้องผลไม้ตายอยู่ข้างล่าง กูไม่เห็นมึงพูดตรงกันเลยสักประโยคนึงเดี๋ยวก็แบกขึ้นเขาเดี๋ยวก็ตายข้างล่าง คอนเทนต์โคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอกูถามหน่อย ดูนะคะ เอฟ ซี สังเกตมันนะคะข้อพิรุธของไอ้หน้ากระหล่อยส้นแตดเนี่ยนะคะ บีบคอหลานตัวเอง หลายหลายครั้งที่คนก็เห็น แล้วก็ด่าหลานตัวเองมันเกลียดเด็กน่ะไอ้นี่มันเกลียดเด็ก มันไม่เอาเด็กนะคะ เอฟ ซี หน้าอย่างมันน่ะไม่เอา แล้วมึงขับรถไปที่กกตูมทำไม คนอื่นน่ะวันที่สิบเอ็ดน่ะ เขาตามหาน้องกันลืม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  แต่มึงขับรถตามและมึงบอกว่าน้องเนี่ยตายอยู่ข้างล่าง มึงรู้ได้ยังไง คนที่จะเป็นจำเลยสังคมต่อจากลุงก็คือมึง ไอ้หน้าส้นตีนกูบอกให้ กูบอกเลย คนที่มันชั่วนะ มันต้องร้อนรนเหมือนที่ตำรวจบอกว่า คนที่ทำชั่วมักจะเผยสันดานออกมา จำใส่กระบาลไว้ด้วยนะเขาเรียกว่าร้อนรนอ่ะเหมือนไฟลนตูดอ่ะใช่ไหมคะ เอฟ ซี มึงขับรถวนไปวนมาที่กกตูม แล้วมึงคุยกับใครในโทรศัพท์ มึงนัดแนะกับใคร ตัวตุ่นใช่ไหม วงการมึงอะคือตัวตุ่น พยายามที่จะโยนแพะให้กับลุงพล พยายามที่จะโยนพื้นที่น้องเสียชีวิตใกล้ๆบ้านลุงพล จะจับแพะให้ได้นะคะ เอฟ ซี แพะชัยพลวิภา พยายามจะจับให้ได้ก็ทั้งทั้งตัวมันเองนะวันที่สิบเอ็ด คนอื่นเขาหาเขาขึ้นเขาหาแต่ไอ้เฮียนี่นะคะ ขับรถวนไปวนมาแถมโทรศัพท์คุยกับใครไม่รู้ นะคะวนไปวนมาวนไปวนมาไม่ลงจากรถด้วยนะคะแล้วไปกับใคร ไปกับอีตัวเล็กหนูตัวเล็กนะคะคือใคร คนสุดท้องถูกไหมคะ เอฟ ซี กูถามว่าใครพิรุธมากกว่ากัน นะ กูบอกแล้วไงอย่าดิ้น มันยิ่งดิ้น มันยิ่งมัดตัวมึงกูจะบอกให้ นะ อย่าดิ้นกันมากนะพวกมึงอะ ความผิดไม่โยนให้ในครอบครัวนะคะ เอฟ ซี แต่จะโยนให้ลุงพลน่ะคิดดูแล้วกันน่ะ นี่ไงเขาเรียกว่าความเลว ระยำตำบอน ไอ้แป้งเนี่ย ไอ้หน้ากระหลอยแตกเนี่ยมันมีข้อพิรุธมากมายมหาศาลแม้กระทั่งอีปากดำก็มีข้อพิรุธตั้งมากมาย กูถามหน่อย กูไม่เห็นมีความผิดอะไรเลย นี่มาใส่แต่ชัยพล มาค้นรถ บุกจับ ขึ้นฮอ ทุย เสียงบของภาษีอากรหมด ทุเรศที่สุดเลย ถ้าทำอย่างนี้นะ อย่าเป็นตัวตุ่นซะดีกว่า ใส่ร้ายป้ายสีราษฎรไปละใส่ร้ายป้ายสีประชาชน โคตรชั่วเลยเอาตรงๆนะ เอฟ ซี ดูสิ มึงบอกว่าอะไรมึงไปฆ่าสัตว์ตาย และมึงก็ไปทำสัตว์ บนบานศาลกล่าวมึงบอกว่าบนบานศาลกล่าวขอให้เจอน้องคืนวันที่สิบสี่หนึ่งทุ่มเอ๊ะทำไมข้อทำนายมึงตรงเป๊ะเลยวะ ทำไมมึงตรงเป๊ะเลย เจอศพน้องวันที่สิบสี่หนึ่งทุ่ม แล้วมึงก็บอกฮอมาฮอมาฮอมาตอนนี้คนร้ายเนี่ยนะกำลังมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือแล้วนะภูเขาลูกเหนือแล้วตอนนี้พอเห็นฮอเสร็จก็ตกใจมึงรู้ได้ยังไง กูถามมึงหน่อยสิ มันรู้ทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี พิรุธของไอ้หน้ากระหล่อยแตกเยอะแยะนะคะ เอฟ ซี นะแม้กระทั่งบีบคอหลานมันมันก็ทำมาแล้ว ขับรถวนไปวนมาเหมือนคนไม่อยู่สุขอะเหมือนไฟลนตูดอะ ปกปิดความลับในสิ่งที่ตัวเองกระทำกัน พวกนี้แม่งโคตรชั่วแล้วก็โยนความผิดให้กับลุงพลป้าแตน ให้เป็นแพะให้ได้ โดยที่นำเรื่องฝาบ้านไม่มี นำเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ของลุงอารมณ์ร้ายๆอ่ะ เอามาเป็นประเด็นเพื่อเป็นข้อครหา ในการทำร้ายน้องผลไม้ คือพวกมึงมันเลวไงในตระกูลสี่กอมึงนั่นแหละ ยังจะมีหน้ามานั่งพูดนี่ขนาดศาลเขาตัดสินแล้วนะ มีเลขแดงออกมาเรียบร้อยแล้ว เลขแดงก็หมายถึงศาลชั้นต้นตัดสิน รอคำพิพากษา เรียบร้อยแล้วเขาปิดสมุดแล้ว พวกมึงก็รอแค่ฟังคำตอบเท่านั้นเองว่า ลุง จะถูกยกฟ้อง หรืออะไร ลุ้นกันวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ คนชั่วๆเนี่ย ยังไงมันก็ชั่ว เอฟ ซี มันทำอะไรมีพิรุธเยอะไอ้หน้ากระหล่อยแตกเนี่ยแล้วทั้งครอบครัวเลยดีกว่าแปลกกันหมดรู้เห็นเป็นใจกันทุกคนแต่พยายามจะโยนแพะให้กับลุงพลคิดดูแล้วกันน่ะเจ็บใจไหมคะ เอฟ ซี น่าเจ็บใจเราเห็นแล้วไม่ได้โยนให้แค่ลุงพลนะคะโยนให้ป้าแตนโยนให้น้องโอมน้องน้ำมนต์น้องโอม ความเลวระยำของพวกมันน่ะคิดเอาเองแค่นี้แหละ ชั่ว ระวังนะ หลังจากจบคดีเนี่ยกรรมมันจะเริ่มตามมาทีละขั้นละขั้นละขั้น จำไว้เลย กูจะบอกให้